สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พ่อไหวก็มาอยู่ที่อ่าขอ อ่า ติดตามเข้าสู่ช่อง พ่อไหวก็เดิมครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ อ่าวัดเพิ่น อ่า อาจารย์เนาะครับเนาะพ่อไหวก็มาหอดมาถึงแล้ว ก็มาทนท่านเวลาเพิ่นพอดีครับ ท่านเวลาเพิ่นพอดี <laughs> อยากนำ อยากนำอัน หมู <laughs> ที่เอาลูกหลานมานำเนาะครับเนาะ เอาลูกหลานมานำก็เลย มาเอาเมื่อนี้ก็มาหอดมาถึงแล้วครับ อ่ามาถึงแล้วนะครับเนาะเพิ่นวันนี้ท่านไปที่การล่ำบวงสรวงเพิ่นพอดีครับ อ่านี่ครับเนาะหอดมาถึงแล้วเรียบร้อยแล้วครับเอา โอ้ยเมื่อยครับฝ่าวฝ่าว จานมาท่านพอดีก็ยังมาท่านอยู่ อ่า
น่าจะเป็นที่เก้าครับผมเลขบนบอชัดครับ เพราะว่าท่านให้มากันจ้าบ่ ชัดแต่สี่เก้าคืออะไรเนาะ ครับเข้ามาแล้วก็
สังเกตมือดิอ๋อ
อ่าดูมือไว้ครับว่า
สอง
ฮะ
เอาสองไงสอง
สองเอาคนลุกเลยมา
สองโอ้
สอง
อืม
โอ้
โอ้ อืม
สองมาแล้วครับ
อืม เห็นบ่น้อมือข่อย
สองหกว่ะ สองอะไรนะ
อืม
สองหกว่ะสองหนึ่งห้า
สองสองหนึ่งห้าหรือสองหก
อืม
เอาคอมเมนต์มาด้วยครับเด้อ
อืม
เอฟ ซี ท่านใดเห็นสองหก
อืมเนี่ย สองหกครับขึ้นมาเห็น
สอง สองหกหรือสอง
ที่แรกยกขึ้นสองนิ้วนะครับเด้อบัดนี้
สองหก
อ่าไปเหลืออยู่หกนิ้วครับทั้งหมด <laughs> อืม
เอาพิจารณาช่วยกันเด้อครับเด้อเข้ามาเลยก็
อืมเอาพิจารณากันนะครับเด้อ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผม
เบิ้ง เบิ้งนำบ่ทัน <laughs> อืมนะ อ่า อ่าโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้ออันนี้ก็เป็นล่ำอ่าบวงสรวงขององค์ปู่ศรีโธแม่ย่าปทุมมาเนาะครับเนาะอืมอ่า อืม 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 เบิ่งท่านบ่เนาะครับเนาะเบิ่งท่านบ่เนาะเมื่อกี้นี่อืม ญาติเบิ่งบ่ทันอยู่ดอกเด้อเนาะอืม
เห็นเป็นสาม
เห็นยกขึ้นที่หนึ่งสองนิ้วครับบัดที่นี่เหลืออยู่ทั้งหมดมีอยู่หกนิ้วแล้วครับมาแกงไปแกงมาก็สิเป็นอ่าตีแล้วก็สิเป็นสองหกหกสองแล้วนะครับเนาะอ่า สังเกตมือนะครับมันมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้ว
ครับสองนะครับ
อืม อืมอืม
มีสองครับผม
อ่ามีสองนะครับนะ อ่าที่ชูอยู่หันคือสองครับสองครับอ่า อ่า
หก
หกอ๋อเป็นหกครับบัดนี้สองหกนะครับเด้อสองหก
หกเป็นหก
มาชัดเจนเลยครับชัดเจนเลยสองหกครับบัดนี้ชัดเจนเลยอ่า
สองหก
อ่า ขาชูที่แรกขาหนึ่งสองนิ้วนะครับบัดนี้มือสู้นิ้วโป้ขึ้นกับหานิ้วนะเป็นหกนิ้วนะครับ ชัดเจนเลยครับชัดเจนเลย เอาอืม อืม
ไปแล้วครับ
อืม อืมเอา
อันนี้ก็คือน้องเมย์นะครับผม น้องเมย์นะครับ ให้หวยแม่นนะครับเนี่ย
อืม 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 เอาบัดนี้เห็นชัดเจนแล้วครับเขาห่มแล้วเมื่อกี้ตากแดดอยู่บ่เห็นชัดปานไหนเนาะครับเนาะ อ่ามันแสงแดดมันจ้าได้ครับอืม อืม
ชัดเจนคืออยู่ในพุ่น
คืออะไรครับนั่นน่ะ
อืม
งูเหรอครับ